เล่าต่อนะคะ เรื่องที่ไปปฏิบัติธรรมจำพรรษาที่อินเดีย ก็ถึงตอนที่ว่า ไปถึงอินเดียแล้ว เครื่องใช้จำเป็นที่จะใช้อาบน้ำของใช้ค่ะ พวกสบู่เหลว พวกยาสีฟัน แล้วก็โลชั่นทาผิว เพราะว่าลายผิวแห้งแล้วแม่ชีจะคันคะเยอเลย พออาบน้ำเสร็จถ้าไม่ทาผิวเนี่ย จะคันคะเยอแพ้น้ำเลย ก็ ไม่เหลือเลย ได้ความว่า ตอนตรวจสัมภาระ โดนพนักงานจับทิ้งขยะหมดเลย ไปกันตั้งสองร้อยกว่าชีวิตแน่แต่ชีวิตนี้ลำบากอยู่เพียงชีวิตเดียวแล้วจะไม่ให้คับแค้นใจได้ยังไง คนจะแสวงหาธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดเขาต้องชดใช้หนี้เก่าๆมากอย่างนี้เชียวหรอ แม่ชีเคยสังเกตดูแล้วล่ะ ตั้งแต่ตอนจะบวชน่ะ จะอยากจะบวชซะหน่อย อยากจะอยากจะดูว่า เอ้ย เขาบวชกันยังไง บวชแล้วเป็นยังไงอะไรเงี้ย โห พอจะหาวัดบวชก็ยากยาก เคย เคยไปปฏิบัติธรรมตั้งหลายแห่งนะคะ มีคนเขาโอ้ดีจังเลยค่ะ พระธรรมเนี่ยเป็นที่น่าชื่นชมมาก การปฏิบัติธรรมทำให้เป็นสุข ท่านถามปั๊บเลย บวชไหม อาตมาบวชให้ สำหรับแม่ชี ไม่มีใครใจดีมาถามอย่างนี้เลยนะคะ พอเราตัดสินใจว่าเราจะบวชเนี่ย ก็มีเพื่อนๆที่ปฏิบัติธรรมด้วยกันก็มาเสนอ ไปวัดนี้สิ ไปวัดนั้นสิ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนหนึ่งอะนะคะ เขาก็ เป็น เป็นภรรยาของ ของเพื่อนอาจารย์ด้วยกันนะคะ ก็บอกว่า บอกว่าอาจารย์คะ หนู อยากให้อาจารย์ไปเจอวัดหนึ่งจังเลยค่ะ หนูรับรองว่าอาจารย์ต้องชอบแน่ๆเลย แล้วก็บอกก็ลองดูสิคะ เขาก็ชวนไป ชวนไปปฏิบัติธรรม สองสามวันนะนะคะ เฮ้ย เราชอบอ่ะ แล้วว่า เอ้ย มันดีนะ เขาก็ เขาก็ปฏิบัติแบบยุบหนอพองหนออะไรประมาณอย่างนั้นมั้งคะ ที่ว่า เออ เวลาหายใจเข้าเนี่ย ท้องต้องพอง หายใจออกท้องต้องยุบอะไรประมาณโดยประมาณอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ เออ เดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ แต่มัน มัน มันเป็นอะไรที่แม่ชีเพิ่งเคยเจอ แม่ชีก็ เอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น แม่ชีก็บอกกับน้องเขาบอกว่า เอาสิคะ แน่นอนเลยอ่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าพี่จะมาบวชนะคะ เดือนหน้าเข้าพรรษาเนี่ยพี่จะมาเลย เขาก็บอกหนูจะพา หนูจะพามาค่ะ หนูจะพาอาจารย์มาค่ะ อันนี้ก็ ปรากฏว่า ชีคนอื่นๆเนี่ยนะ เจ้าอาวาสก็ขยันขยออ่ะ ชี เอ่อ คนนี้บวชไหม ชื่อนี้บวชไหมอะไร พอถึงแม่ชีนะ แม่ชีก็ไปใช่ไหม ไปตามที่ตัดสินใจจะบวชนะนะ พอเราขอบวช ท่านก็ทำเฉย ขอแล้วขออีกเป็นสิบวันเลยนะ ตลกอ่ะ คือเราไปเนี่ยนะ เราไปวันที่สิบเนี่ย แต่กว่าเราจะได้บวชตั้งวันที่ประมาณยี่สิบสี่ได้แล้ว ทำไมอ่ะ ทำไมจะต้องเป็นขนาดอย่างนั้นเลยเหรอ ที่กับคนอื่นเนี่ยขยันขยอให้บวชเขาก็ไม่บวช บวชแล้วเขาก็รีบสึก แต่เราอ่ะ เราอยากจะรู้ว่าว่าบวชแล้วมันเป็นยังไง คือเราอยากรู้ชีวิตของการบวชน่ะ ก็ทำเฉย ขอแล้วขออีก ขอสามครั้ง พอตอนแม้ครั้งที่สามเนี่ยนะ ขอโทษจะว่าไม่มีมารยาทก็เอาเหอะ แม่ชีก็ยืนเลย แม่ชีไม่ได้นั่งคุกเข่าแล้ว แม่ชียืน แล้วแม่ชีก็บอกว่า พระคุณเจ้าไม่ชอบให้คนผิดคำพูดไม่ใช่เหรอเจ้าคะ ท่านก็ อืม อ่ะแล้วทำไมอ่ะ โยมขอ โยมบอกว่าโยมอยากจะบวชสักพรรษาหนึ่ง แล้วนี่จะเข้าพรรษาอยู่แล้ว ทำไมพระคุณเจ้ายังไม่จะไม่คิดจะบวชให้โยม ท่านก็บอกว่า อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ เอ่อ โยมไปหาแม่ชีคนนี้คนนี้นะ ชื่อนี้นะ ไปให้ปลงผม เอ้ยเราไปเราก็ไม่รู้จักนะ เพราะเราไม่ค่อย เรา เราเป็นคนประเภท อะไรดีก็ไม่รู้ introvert หรือเปล่า คือประเภทที่ว่า ไม่ค่อยแสดงอะไรออกอะ แล้วก็ไม่ค่อยได้แบบคุณชื่ออะไร คนนั้นชื่ออะไร คนนี้ชื่ออะไร คนนั้นพ่อแม่พี่น้องเป็นไง เราไม่ค่อยได้เซาซีถามใครเรื่องแบบนี้ เราก็ไม่รู้ อ่ะ ก็ดุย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 ไปแต่กะว่าต้องอายุมากแน่ละ อ่ะ ให้ไปหา ก็ไปเจออายุมาก คนนี้อายุมากกว่าแม่ชีสี่ห้าปีอ่ะ ก็บอกว่า อ่ะ เขาก็ปลงผมให้ แต่ความจริงอ่ะ ท่านไม่ได้ให้มาหาคนนี้หรอก ให้หาอีกคน แต่ว่าแม่ชีไม่รู้จัก ชื่อคนแม่ชีก็ไม่รู้จัก แม่ชี แม่ชีนะนะใส่ใจแต่การที่ว่า เออ จะได้บวชไหม บวชแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แม่ชีไม่ได้ ไม่ได้สนใจว่าใครจะชื่ออะไร พ่อแม่เป็นยังไง ผัวเมียเป็นยังไง โลกเต้าเรา ก็อะไรอ่ะ แม่ชีจะไปปฏิบัติธรรม จะไปบวช แม่ชีอยากจะรู้ ตอนแรกคิดว่าจะบวชแค่พรรษาเดียวอะนะ เอาละวะ คนอื่นเขา เขาอ้อนวอนให้บวช แต่พอเราอ้อนวอนร้อยอ้อนวอนอีกสามครั้ง เขาถึงจะบวชให้ ไอ้บวชยากๆอย่างนี้ไม่สึกดีกว่าก็คงจะได้เล่าไปเรื่อยๆนะคะ เรื่องอื่นๆอีกมากมายที่เรียกว่าทุกข์เนี่ยให้เพื่อนๆฟัง สิ่งเล็กๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เกิดจนไม่อยากเกิดอีกเลยนะเนี่ยทุกข์เนี่ยนะ ก็ก็เลยกระเสือกกระสนดิ้นรนศึกษาปฏิบัติเพื่อจะให้หลุดพ้น แต่ยิ่งดิ้นก็ ยิ่งวน ตอนที่จะได้เล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ย ตอนนั้นก็ยังไม่เห็นหนทางพ้นทุกข์อะตอนตอนที่เล่าตอนนี้นะ ไปที่ไหนๆก็ไปรายงานกับครูบาอาจารย์ประโยคเดียวกันเลยว่าแม่ชีวนเจ้าค่ะ แต่ หลังจากที่ ได้เดินธุดงค์บนภูเขาหิมาลัยแล้ว แม่ชีไม่เคยบอกกับใครอีกเลยว่าแม่ชีวน แต่ถ้าจะบอกก็คือ กำลังเดินอยู่ในหนทางแห่งการดับทุกข์ อาจจะช้า แต่ก็ไม่ใช่บัวใต้ตมหรอกค่ะ แต่เป็นบัวขี้เกียจเนี่ย ถ้าเจริญภาวนา ขยันเจริญภาวนาวันวันละ ทั้งกลางวันกลางคืนที่ที่มีคำสวดบทหนึ่งที่ว่าไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมอ่ะ แต่ขี้เกียจขี้เกียจนะ คือตอนตอนบวชใหม่ๆก็เอ่อถูกบังคับก็นั่ง นั่งเดินสลับกัน แล้วพอตอนย้ายวัด ก็ไปหาแหล่งที่ว่าเออมีการฝึกปฏิบัติก็นั่งเดินนั่งเดินวันละสี่รอบเป็นอย่างน้อย แต่พอตอนหลังๆพอบวชไปแล้วประมาณห้าพรรษาย้ายวัด ก็ คราวนี้ขี้เกียจ สวดมนต์ก็ไม่ค่อยได้สวด ไอ้ที่นั่งสมาธิ จนกระทั่งว่าเออ สงบมากอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เอา เนี่ย คือแม่ชีไม่ใช่บัวใต้ตมหรอกค่ะเพราะยังอุตส่าห์แสวงหาทางหลุดพ้น แต่ว่า เป็นบัวขี้เกียจ ถ้าขยันเจริญภาวนาซะก็คงจะหลุดจากกิเลสาสวะ ไปตั้งนานแล้ว ตอนนี้ อายุก็เกินเจ็ดสิบไปแล้ว คงต้องคาดผ้าบนหน้าผากแบบโนบิตะแล้วเร่งทำการบ้านให้เสร็จๆในชาตินี้เพราะ การเกิดทุกคราเป็นทุกร่ำไป วันนี้เราคงคุยกันไว้แค่นี้ก่อน อย่าลืมค่ะการเกิดทุกคราเป็นทุกร่ำไป เพราะฉะนั้น อย่าสร้างเวร สร้างภพ ไว้รอการเกิดเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีดวงตาที่เปิดแล้วและมองเห็นทางที่แม่ชีได้พบได้เห็นแล้วและกำลังเดินอยู่สาธุค่ะ ตอนนี้แม่ชีกำลังเดินอยู่แล้วแม่ชี เริ่มคาดผ้าที่หน้าผาก แล้วมี มีโดเรมอนมาคอยกำกับการแสดงอยู่ นะคะ ก็คงจะได้หลุดพ้นไปในเร็วๆนี้ สำหรับวันนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่เพื่อน สหายธรรม ญาติธรรมทุกท่าน สิ่งที่ใดที่แม่ชีได้พบ ก็ขอให้เพื่อนๆได้พบ ไม่ใช่เรื่องความทุกข์ ไม่ใช่เรื่องความเดือดร้อน แต่ขอให้เพื่อนๆได้พบหนทางนี้แล เป็นหนทางแห่งความหลุดพ้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ